ครับ สวัสดีครับ
เหรียญ 25 สตางค์ตรารวงข้าว เหรียญเก่าโบราณที่เราเลิกใช้ เหรียญ 25 สตางค์ผลิตออกมาทั้งหมด 4 บล็อก 4 รูปแบบ ซึ่งจะมีรูปแบบหนึ่งที่มีราคา เป็นบล็อกที่ผลิตน้อยหายาก จุดสังเกต ของเหรียญที่มีราคา ดูที่ปีพ.ศ.การผลิต ซึ่งเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2520 เราจะดูตัวเลข 2 ตัวท้าย จะมีทั้งหมด 4 บล็อก 4 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม รูปแบบที่ 2 สองเหลี่ยมศูนย์กลม รูปแบบที่ 3 ศูนย์กลมสองกลม รูปแบบที่ 4 สองกลมศูนย์เหลี่ยม ซึ่งหลายคนอาจยังไม่เข้าใจว่าสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม หรือสองกลมศูนย์กลมเป็นอย่างไร ซึ่งบล็อกที่หายากที่มีราคาสูงเป็นบล็อกสองกลมศูนย์กลม ท่านสามารถศึกษารูปภาพประกอบ ซึ่งจะมีราคาเหรียญละ 6,500 บาท หากท่านใดสนใจสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้